ความคืบหน้าเคสผู้การนราธิวาสนะคะว่าหลังจากถูกย้ายมาแล้วขั้นตอนหลังจากนี้เนี่ยจะทำไงต่อคะ
ก็จะตั้งคณะทำงานนะครับสืบสวนนะครับ เพื่อชัดเจนอีกทีหนึ่งนะครับเราจริงๆเราตั้งเจเลไปแล้วไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแต่ว่าตอนนี้ มันมี พันเรื่องคดีอาญาที่เกิดขึ้นที่มีการกล่าวอ้างว่า ถูกพาดพิงและมีการช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือเกี่ยวข้องกับพวกกลุ่ม เครือข่ายยาเสพติดต่างๆเนี่ยผมก็เลยจะตั้งคณะทำงานสืบสวน สอบสวนเรื่องนี้นะครับซึ่งจะให้ทางระดับตร.นะครับ เป็นหัวหน้าแล้วก็เพื่อไปเมื่อเรา เพื่อความโปร่งใสและนะผู้การนราธิวาสถูกพาดพิงว่าเกี่ยวข้อง เกี่ยวพันกับเรื่องนี้นะครับเราก็จะเอาออกมาเพื่อความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อทำให้การกระบวนการสืบสวนเนี่ยตรงไปตรงมา แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกล่าวอ้างว่ามีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราจะทำการสืบสวนโดยเร็วนะครับถ้าผิดก็ว่าไปตามผิด ถูกก็ว่าไปตามถูกก็จะขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับก็ถ้าผิดขั้นไหนก็จะเอาตามนั้นนะฮะข้อที่จริงวินัยอาญาก็เอาตามข้อที่จริงนะครับ
หมายถึงตั้งแยกกับตั้งคณะกรรมการชุดแรกเหรอคะ
ครั้งแรกเลยคือให้เจเลไปตรวจสอบแล้วก็มันมีพันเรื่องคดีซึ่งให้ท่านรองสุรเชษฐ์แต่ตอนนี้ก็เน้นว่าจะเอาข้อเท็จจริงในเรื่องทางคดีนะครับว่าที่ถูกกล่าวถูกพาดพิงเรื่อง ช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเกี่ยวเรื่องของผู้ต้องหาเรื่องคดีต่างๆเนี่ยเราก็จะเอาความจริงปรากฏให้เร็วที่สุดนะครับ
นอกเหนือจากผู้การแล้วเนี่ยยังมีนายตำรวจระดับท่านอื่นไหมที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับมูลเหตุเรื่องนี้ฮะท่าน
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องรอความชัดเจนนะครับไม่อยากพูดไปโดยปราศจากหลักฐานนะครับตอนนี้คือยังไม่มีใคร ไปหลักฐานไปถึงใครแต่ว่าเมื่อถูกพาดพิงแล้วก็มีความเกี่ยวพันยังไงเนี่ย เราก็เพื่อผมก็เลยตัดสินใจเอามาช่วยนะครับ ที่สปก.ก่อนเพื่อที่ทำให้การกระบวนการสอบสวนเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
คณะกรรมการชุดของเจเลนี่มีกรอบระยะเวลาตรวจสอบเท่าไหร่คะ
ตอนนี้คณะกรรมการเจรก็ว่าไปแต่ว่าผมจะเน้นเรื่องคณะทำงานระดับตร.ที่จะส่ง ผมตั้งใจว่าก็คงระดับเป็นระดับผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับไปดูเรื่องนี้นะครับ
แล้วของตรกรอบระยะเวลาเท่าไหร่อะคะที่ต้องรายงานขึ้นมา
ก็เร็วที่สุดนะครับเร็วที่สุดนะครับ
คนระดับ
คงรายงานทุก7 วันหรือ15 วันก่อนนะครับ
ผู้การเข้าไปมีส่วนพัวพันถูกกล่าวหาขนาดนี้มันสะท้อนอะไรกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไหมท่าน
ขอข้อเท็จจริงนะครับอันนี้มันไม่ใช่สะท้อนอะไรนะฮะมันก็ สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมี ตำรวจอยู่ 200,000 คนนะครับก็ต้อง มีเรื่องมีอะไรถูกพาดพิงอะไรอยู่สม่ำเสมอเราก็ต้องให้ความชัดเจนอย่างที่ผมเคยประกาศเป็นนโยบายไปแล้วนะครับว่า ถ้าทุกอย่างใครทำอะไรไว้ถ้าเกิดหลักฐานถึงก็ต้องว่าไปตามหลักฐานนะครับถ้าใครเกี่ยวข้องสมมติว่ามีต่อไปมีตำรวจไหนเกี่ยวข้องมีแจ้งเบาะแสมานะครับเราก็จะดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริง ตอนนี้ตั้งแต่ผมบอกไว้ว่าสามารถแจ้งระบบ JCOM ได้ก็เริ่มมีทยอยมาแจ้งเบาะแสมาที่ระบบ JCOM เยอะนะครับเดี๋ยวผมก็จะตรวจสอบเรื่อยๆว่า ระบบนี้จะส่งอันไหนที่ผมดูเองอันไหนจะให้ผู้การจังหวัดดูจะไม่ส่งไปที่โรงพักนะครับเพื่อให้ความโปร่งใสนะครับเราต้องกวาดบ้านตัวเองด้วยนะครับ
ท่านค่ะจะมี